ทำไงเธอก็ไม่รักฉันเลย
แฟกซ์กลับมาแล้วเหรอ แล้วเขาขอแก้สัญญาเยอะหรือเปล่าอะคะ หรอ อุ้ย งั้นเดี๋ยวน้ำกลับเข้าไปดูเองดีกว่า นะคะ เอ่อ ขอเวลาไม่เกินสิบห้านาทีอะค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สิบห้านาที ให้เวลาแวนน้อยไปหรือเปล่าคะน้ำ
อืมแวนก็น้ำบอกแล้วว่าวันนี้น้ำงานเยอะจริงๆอะค่ะ
โหเดี๋ยวตอนเย็นน้ำก็ติดประชุมอีกอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาทานกันใหม่เนาะ
ไม่ได้หรอกมันไม่มีความหมายเท่าวันนี้อะน้ำ น้ำจำไม่ได้หรอ วันนี้ครบรอบสองปีนะที่น้ำกับแวนอะ รู้จักกันอะ
ฮะ เออ แวน เอยน้ำลืมไปเลยอะ น้ำขอโทษนะแวน ขอโทษนะคะ อืม <laughs>
เอ้ยแวนไม่โกรธอะไรน้ำหรอกน้ำต้องทำงานใช้สมองเยอะ แต่แวนเนี่ยมันว่างงานอะ
อย่างนี้เนี่ยนะไม่โกรธ อืมยิ้มยิ้มยิ้มใหม่แล้วยิ้มยิ้มยิ้ม <laughs> อะไรอะแวน อะไรอะไรซ่อนอะไรไว้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปิดตาก่อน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 อย่าเพิ่งมอง
โอ๊
อย่าเพิ่งนะ
ย
เอามือมายื่นมือมา
ใหญ่หนังฟ้าจอมบงการ สั่งนู่นสั่งนี่อย่าให้ถึงตาเพียวบ้างอะไรกัน
อะไรอะแวน
เปิดดูสิชอบหรือเปล่า
แวน
นี่ถ้าน้ำไม่รับนะแวนโกรธจริงๆด้วยคราวนี้
แต่น้ำไม่มีอะไรให้แวนเลยนะคะ
เออ งั้นอย่างนี้ต้องโดนทำโทษ น้ำต้องใส่แหวนอันนี้นะติดตัวให้ตลอดห้ามถอดเด็ดขาดรู้ไหมคะ สัญญาก่อน
ค่ะ
ทำไงเธอก็ไม่รักฉันเลยไม่มีทางรักฉันได้เลยเมื่อใจก็รู้ฉันนั้น มันไม่คู่ควรความจริงก็คือเป็นไปไม่ได้เลยให้เธอมารักไม่มีทางแต่เธอรู้ไหม
ขายดูสิเปลี่ยนผมทรงใหม่นี้รอดเนาะ
รักแท้ นั้น
กาแฟครับคุณขายครับ ร้อนๆนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณดน แต่ว่าตอนหลังไม่ต้องนะคะ ขายเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ ผมเนี่ย ชอบคนเก่งๆครับ
อืมนางก็ชอบค่ะ คนเก่งที่มีดีที่สมองไม่ใช่แค่ความสวย
โอ้โหเจ๊เขาใช้สมองจนความสวยเนี่ยฝ่อหมดแล้วล่ะครับ
อืมจ้าหลอกขั้นเทพ หญิงติดตรึม ใครเห็นใครรักใครหลง
เจ๊โกหกมันก็ได้อายคุณขายเขาหมดนะโอ้โหอะไรเนี่ย
นั่นนี่ค่ะคุณขายตัวอย่างผู้หญิงสมองฝ่อมาแหละ ขาย พิมมีงานต้องออกแบบแผนกกีฬาชั้นห้าใหม่ พิมอยากได้ไอเดียขายสักหน่อย ขายไปกับพิมหน่อยนะ
อืมได้สิจ๊ะ
นี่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 คุณขายก็เพิ่งมาทำงานวันแรกนี่จะใช้งานกันเลยเหรอโหดไปหรือเปล่า
ห้างเขาให้มาทำงาน ไม่ได้ให้มากินกาแฟ
นี่มันเวลาพัก
บ่ายโมงสิบห้าเนี่ยนะ วันนี้แกมีดีลงานกับลูกค้าสามรายไม่ใช่เหรอ ถ้างานไม่เสร็จตามเป้า พรุ่งนี้ฉันเฉ่งแกกับคุณน้ำแน่
ไปก่อนนะคุณขายครับ งานเข้า
งานฉันเสร็จแล้วย่าไม่ต้องมาหาเรื่องฉันเลย อยู่ห่างสองคนนี้ไว้ก็จะดีนะคะ ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแผนกชั้นห้าเลยนะคะเผื่อขายจะได้ไอเดียอะไรเพิ่มเติมในการตกแต่งบ้าง
การตกแต่งในเซนซูย่าเกือบทั้งหมดเป็นฝีมือของเพรียวใช่ไหมคะ
คงงั้นมั้งคะ คือเอ่อพิมพ์เองก็มาทำงานที่นี่ได้ไม่นานไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอกค่ะ ข่ายกับ ผู้จัดการคนเก่านี่เคยปิ๊งปังกันมาก่อนเหรอ
พิมพ์รู้ได้ยังไงคะ
เออก็ ดูจากอาการก็พอจะเดาได้อะค่ะเดาไม่ยากหรอก
จริงๆเราเคยเป็นแฟนกันสมัยเรียนนะคะ
ตาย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 
แต่เพราะขายทิฐิมากไปหน่อย พอเราห่างกันแล้วเขาไม่ติดต่อมาขายก็เลยงอนไม่ติดต่อกลับไปบ้าง เราก็เลยเลิกกันทั้งๆที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
เออ เรื่องมันก็ นานมากมาแล้วนะคะพิมว่าขายเลิกคิดไปเถอะค่ะ ป่าเนี้ยผู้ชายคงไม่คิดถึงเราแล้วมั้ง
ถ้าพิมพ์เคยรักใคร พิมพ์จะรู้ว่ารักมีแต่คำว่าสมหวังหรือผิดหวัง แต่ไม่มีคำว่าเลิกคิด คำว่าลืมก็ไม่มีเหมือนกัน ถ้ามันมีมันก็ไม่ใช่ความรัก แล้วพิมพ์รู้ไหมคะ ว่าที่ขายมาทำงานที่นี่ก็เพราะขายอยากเจอเพรียว แต่ถึงเขาจะออกไปแล้วแต่ขายก็เชื่อว่าสักวันเขาจะต้องกลับมา เพราะเพรียวเขารักงานที่นี่มาก และขายก็จะรอเขาค่ะ
ถ้าลืมก็ไม่ใช่ความรัก แล้วทำไมเราลืมง่ายนักวะ เฮ้ยงานช้างแท้ๆเลยไอ้เพียว
ตกแต่งแผนกกีฬาชั้นห้าใหม่ นี่มันงานของฝ่ายเยน้ำไม่ใช่เหรอ แล้วเอามาให้ผมดูทำไม
ก็เมย์กับคุณแม่ไม่อยากให้ฝ่ายยีน้ำทำ แต่อยากให้บริษัทข้างนอกทำงานนี้แทนมากกว่าน่ะสิ
<laughs> เรื่องโอท็อปคราวที่แล้วอะเราเสียรายได้ไปเยอะ ก็ต้องมาเอาคืนกับงานนี้นี่แหละ
จะได้เป็นการสั่งสอนยีน้ำด้วย ไม่มีนางงามคอยคุ้มกะลาหัว ดูสิ ว่าจะขวางเราได้อีกหรือเปล่า
นันไม่ต้องห่วงนะนะ เดี๋ยวป้าจะพูดกับคุณลุงเอง ให้ย้ายนันไปช่วยฝ่ายงาม
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีจ้า หนูน้ำหายไปซะนานเลย ป้าคิดถึงคิดถึงคิดถึงจริงๆจ้าหนูน้ำ
ช่วงนี้น้ำงานเยอะค่ะเลยไม่มีเวลามาเยี่ยมคุณป้าเลย
แม่แวงก็น้อยซะที่ไหนล่ะ ทั้งอาทิตย์เนี่ยก็เพิ่งเห็นหน้าเนี่ยบ้างานกันทั้งคู่เลยเนี่ย
ขยันทำงานดีแล้วจ้าหนูน้ำจะได้ชดเชยความไม่เอาไหนของเจ้าแหวนมัน
อ้าว แม่ทำไมเผากันซึ่งซึ่งหน้าแบบเนี้ย แม่รู้หรือเปล่าเนี่ยน้ำเขาอุตส่าห์เลื่อนประชุมนะเพื่อมาเจอแม่เลยนะวันเนี้ย
โอ้ยขอบใจจริงๆนะจ้าหนูน้ำขอบใจจ้ะเออนี่แล้วหนูรู้เรื่องเจ้าแวนมันจะไปขับเครื่องบินหรือยังช่วยแม่ห้ามหน่อยสิจ้า
แวน แวนอยากเป็นนักบินเหรอ
มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกน้ำ ก็แค่ลองขับเล่นเฉยๆแหละ
ดูสิหนูน้ำดูแฟนเราทำเข้าแต่ละเรื่องสิเดี๋ยวก็ยิงปืนดำน้ำปีนเขา ขับรถแข่งและนี่ยังจะไปขับเครื่องบินอีกแม่ละห่วงห่วงจนไม่รู้จะห่วงยังไงละพูดก็ไม่เชื่อเตือนก็ไม่ฟัง
เดี๋ยวน้ำจะลองคุยกับแวนให้เองค่ะคุณป้า
อืมจ้ะแต่ใจป้าเนี่ยอยากให้หนูแต่งงานกับแวนซะเร็วๆนะเผื่อว่าแวนมันจะมีห่วงมันจะได้เปลี่ยนนิสัยได้บ้าง
แม่ แม่นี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 ่ให้ดูอะไรหน่อย มั่นแล้วนี่ไงแม่
โอ้ยเพชรเม็ดเท่าถั่วเขียวม่องมั่นอะไรกันใส่เล่นๆซะมากกว่านี่ของจริงอะนะ แม่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
สงสัยที่แม่เขาเตรียมไว้เนี่ยเม็ดเท่ากับถั่วปักอ้าแน่เลย
นี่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 จังหวะนี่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 
โอ้เจ็บเจ็บแม่
พูดจาอะไรบ้าๆแบบนี้ล่ะเราเนี่ย
แค่นี้ก็สวยแล้ว แม่นี่ก็จริงๆเลยเจอหน้านะก็แฉแหลก รู้อย่างนี้นะไม่น่าใจอ่อนพาน้ามาทานข้าวด้วยเลยเนี่ย น้ำเครียดเรื่องที่แม่อยากจะให้เราแต่งงานกันเร็วๆใช่ไหม
แล้วแวนล่ะคะ ว่ายังไงอะคะ
แวนยังไงก็ได้อยู่แล้ว น้ำก็รู้อยู่แล้วนี่แวนอะตามใจน้ำทุกอย่างอยู่แล้วนี่คะ
คือ น้ำเพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่เท่าไหร่ ปัญหาที่เซนโซย่าก็ยังมีอีกมาก ตอนนี้น้ำก็เลยอยากทุ่มเทเวลาให้กับงานก่อน แวนคงไม่ว่าน้ำใช่ไหมคะ
ไม่หรอกแวนเข้าใจอยู่แล้วอ่ะ น้ำเป็นคนเก่งก็ต้องอยากจะพิสูจน์ตัวเองเป็นเรื่องธรรมดา แวนรู้ตัวดีนะ ว่าแวนเป็นหลักให้กับน้ำไม่ได้หรอก ทำงานเลี้ยงน้ำก็ไม่ได้ เป็นผู้นำก็ไม่ได้ แต่ชีวิตแวนอ่ะ มีให้น้ำได้สองอย่างเท่านั้นแหละ คือรัก กับรวย ถ้าน้ำรับได้อะ แวนก็คงได้แต่งงานกับน้ำนะ
<laughs> น้ำชอบแบรนด์ก็ตรงนี้แหละค่ะ การที่แบรนด์เป็นคนที่ตรง แล้วก็จริงใจมากๆ เป็นเสน่ห์ที่เอาชนะใจน้ำได้ รู้ตัวไหมคะ
พูดแบบนี้แสดงว่า จะแต่งงานกับแวนแล้วล่ะสิใช่ไหม
ทำไงเธอก็ไม่รักฉันเลยไม่มีทางรักฉันได้เลยเมื่อใจก็รู้ฉันนั้น มันไม่คู่ควรความจริงก็คือเป็นไปไม่ได้เลยให้เธอมารักไม่มีทาง
พี่พิมพ์หรือเปล่าคะ
แต่เธอรู้ไหม
อ๋อ
รักแท้ นั้นแพ้ทุก